อีกประเด็นหนึ่งที่คนสนใจกันมากๆเลยในตอนนี้คือ พูดถึงด้านระบบเทคโนโลยีเนี่ยคนตอนนี้กำลังจับตามอง CBDC ค่ะ Central Bank Digital Currency อย่างประเทศไทยเนี่ยแบงก์ชาติก็จะทำบาทดิจิทัลขึ้นมานะคะ การทำแบบนี้เนี่ยคุณกรณ์มองว่ามันจะเป็นผลดีหรือว่าส่งผลยังไงกับประเทศไทยบ้างคะ
มันก็แล้วแต่ว่าเขาเปิดให้ ใช้ได้ในวงกว้างแค่ไหนนะครับในชั้นแรกเนี่ยเขาอาจจะเปิดเพียงแค่ใช้กันในระบบการ ชำระเงินระหว่างธนาคาร ยังไม่ได้ เป็นระบบการชำระเงินโดยรวมของประชาชนแต่ผมคิดว่ามันก็ขยายผลออกไปในวงกว้างได้โดยง่ายนะครับ เราก็ต้องมาถามว่าในแง่ของ efficiency ของ ในการใช้เนี่ยคือถามว่าประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากการใช้ CBDC แทนระบบ Mobile Banking ปัจจุบันที่สำหรับประเทศไทยแล้วถือว่ามีการพัฒนาล้ำยุคมากนะครับแล้วก็สะดวกมากในการใช้นะแทบไม่ได้ มีเพนเลยนะครับในการที่จะใช้ ระบบ online banking ตามที่มีอยู่ มันก็เลยเป็นคำถามว่าโอเคถ้าตัว CBDC มาในแง่ของ ชีวิตประจำวันของประชาชนเนี่ยมันจะมีผลยังไงหรือไม่นะครับเพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่าระบบบล็อกเชน สาเหตุส่วนหนึ่งที่มันยังไม่มาแทนระบบการชำระเงินสกุลเงินปกติเนี่ยก็เพราะว่าประสิทธิภาพในการใช้มันเนี่ยยังสู้ระบบเงินแบบเดิมไม่ได้ นะครับแต่มันก็มี โอกาสของมันนะครับอย่างกรณี ผมคิดว่าที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยกรณีสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยมันทำให้เห็นเลยนะครับว่าโอ้จากการที่เขาเข้าถึงคนยูเครนก็ไปธนาคารยากแล้วก็เข้าถึงระบบการเงินของเขายากบางทีระบบการเงินของเขาอาจจะ ถูกตัดขาดล่มสลายไปแล้วก็เป็นไปได้ส่วนรัสเซียก็ถูกคว่ำบาตรอีกต่างหากทั้งสองประเทศก็เลยหันมาพึ่งพา การใช้เงินนอกระบบนะครับก็คือ เงินคริปโตมากขึ้นมันเหมือนกับเป็นทางเลือกนะครับให้กับเขาแล้วก็กลายเป็นการันตีตัวที่มาทดแทนในยามวิกฤตได้ดีพอสมควรเลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็เป็น ประเด็นหนึ่ง CBDC โดยรวมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการ แก้เกมโดยธนาคารกลางทั่วโลกนะครับ คำว่าแก้เกมคืออะไรก็คือเดิมทีเนี่ยเขาก็คาดไม่ถึง นะฮะว่าตัว private crypto อย่างเช่น Bitcoin มันจะเติบโตได้รวดเร็วถึงขนาดนี้นะครับจนกระทั่งมีมูลค่าทางการตลาดเกือบ2ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย เขาก็เลยเริ่มมีความกังวลว่าเอาละสงสัยเขาจะปฏิเสธคริปโตไม่ได้แล้วเขาจะปฏิเสธระบบเงินบน เทคโนโลยีบล็อกเชนไม่ได้แล้ว แทนที่จะปล่อยให้ ประชาชนไปใช้ เงินของ Facebook หรือว่าไปใช้ Bitcoin เราออกเหรียญของเราเองมาดีกว่านะครับ ซึ่ง ผมว่ามันก็ยังไม่แน่นะครับว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอีกประเภทคริปโตที่ ได้รับความสนใจแล้วเป็นที่ยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ยก็คือพวก stable coin นะครับซึ่ง stable coin เนี่ยมันก็ยังอิงอยู่กับสกุลเงินหลักก็คือดอลลาร์นะฮะประเด็นปัญหาของมันเนี่ยก็คือ เราสามารถที่จะ ไว้เนื้อเชื่อใจสกุลเงิน ใดได้ว่าเขามีดอลลาร์ เพียงพอนะครับในการ ค้ำประกัน มูลค่าของตัว stable coin ของเขาจริงแค่ไหนนะครับแต่เอาละ สาเหตุที่มัน popular ก็เพราะว่ามันเป็นคริปโตแต่มันเป็นคริปโตที่มีความรู้สึกว่าราคามันจะมีตัวค้ำจุนนะครับไม่หวือหวาเหมือนกับ private crypto อย่างเช่น Bitcoin ตัว CBDC เองถ้าออกมาเนี่ยอย่างสมมติผมนะครับผมก็จะมีความกังวลในการใช้ เพราะอะไรเพราะว่า โอ้โห ระบบคริปโตเนี่ยมันเป็นระบบที่ออกแบบมาหลังวิกฤตการเงิน 2008 นะครับ ที่ ซาโตชิเนี่ยเขามองว่าหรือผู้ที่มีตัวจริงก็แบบไม่รู้ผู้ที่เขา คนคิดบิตคอยน์เนี่ยคือเขามองว่าเขาไม่อยากที่จะต้อง พึ่งพาการตัดสินใจของเราธนาคารกลางคือเขาไม่ไว้ใจนะครับเพราะนั้นเขาก็มองว่า มีความเอาสกุลเงินที่มีความเป็นประชาธิปไตยก็คือ ประชาชนในโหนดต่างๆเป็นผู้กำหนด อนาคตของตัว สกุลเงินนี้เองไม่ต้องมี คนกลางไม่ต้องมีธนาคารกลางนะครับคราวนี้ ธนาคารกลางเองก็กำลังจะบอกว่าขอมาเล่นด้วยนะครับ สมมุติในอนาคตเนี่ย แบงก์ชาติออกสกุลเงิน ที่เป็นดิจิทัลออกมานะครับความหมายคืออะไรเทียบกับการใช้เงินสดปัจจุบันเนี่ยก็คือผมขาดความ privacy หรือความเป็นการส่วนตัวความลับในการใช้เงินของผมไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับคือผมใช้เงินซื้ออะไร แบงก์ชาติหรือในบางกรณีที่แบงก์ชาติไม่ค่อยเป็นอิสระเนี่ยหมายความว่ารัฐบาลเนี่ยรู้หมดนะ ในขณะที่วันนี้ผมใช้เงินสดเนี่ย มันมีความลับใช่ไหมครับว่าผม วันนี้แอบไปซื้อบุหรี่หรือแอบไปซื้อเหล้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับรัฐบาลไม่รู้แต่อนาคตเนี่ยผมใช้เงินที่ไหนซื้ออะไรเขารู้หมดเลย นะซึ่งถามว่าลำบากใจไหม ขนาดผมที่ไม่ได้ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ไปทำอะไรที่ ไม่ควรจะทำนะครับแต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกเฮ้ยแต่มันเป็น ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่เราก็ไม่ค่อยอยากให้ เราก็เสียความรู้สึกนิดนึงอ่ะที่มีความรู้สึกว่ารัฐบาลเขาดูได้ และเลวร้ายไปกว่านั้นเนี่ย สมมติเกิด มีรัฐบาลที่เป็น รัฐบาลที่ขาดความเป็นประชาธิปไตยรัฐบาลที่ ออกมาในแนวเผด็จการแล้วก็มีการ กลั่นแกล้ง พลเมืองของประเทศตัวเองที่มองว่าเป็นฝั่งตรงข้ามหรือเป็นศัตรู นะครับพูดง่ายๆคือ ตัดเขาออกจากระบบการเงิน นะฮะ เหรียญ CBDC ที่มียึดหมดเลย นะฮะ ปิดคว่ำบาตรเหมือนกับอเมริกาคว่ำบาตรรัสเซียแต่ว่านี่คือแบงก์ชาติคว่ำบาตรตัวเราเอง นะเราเข้าไม่ถึงเงินของเราที่เก็บไว้ที่แบงก์ชาตินะฮะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะฉะนั้นผมก็มองว่ามัน สำหรับผม มันมีความไม่สะดวกใจอยู่เหมือนกันนะ ในการที่จะเอา ระบบ CBDC มาทดแทน ระบบ Fiat ที่ใช้อยู่ณปัจจุบันแล้วก็โดยเฉพาะ สำหรับผมในแง่ของความสะดวกการใช้ Mobile Banking อะไรต่ออะไรมันก็ค่อนข้างสะดวกอยู่แล้วต้นทุนต่ำ มากอยู่แล้วนะครับการที่ จะมีการใช้คริปโตมาทดแทนเนี่ยเงื่อนไขสำคัญส่วนหนึ่งก็คือต้นทุนการ ชำระคือ transaction cost เนี่ยต้องต่ำกว่าซึ่งยากมากตอนนี้ต่ำที่สุดแล้วนะครับ
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ